ตอนเพศนี้เฮ็ดหยังกินนี่
ลาบป้า
ลาบปลา สบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Totoe salavanh คือเก่ามื้อนี้เราก็สิได้พาครอบครัวไปยามแม่ หรือว่าพาหลานเพิ่นไปยามย่าเพิ่นมื้อนี้
ได้
ตอนนี้ก็ได้แวะซื้อข้าวจี่ปาเต้กินรองท้อง เพราะทางยังไกลอยู่ มาบัดนี้เราก็ได้มาฮอดเขตเมืองวาปีแล้ว ก็สิเข้าทางดำเข้าสู่ทางดำเมืองวาปี แล้วก็สิเมือบ้านเราแหล้วเนาะ บ้านแก่งกู อ้าวมาบัดนี้ก็ได้ฮอดเที่ยง แม่แล้วบัดนี้ กำลังมาฮอดเที่ยง ขี่รถจากเลางามมาฮอดบ้านกูพอดี สามชั่วโมง จั่งได้ฮอดเถียงนา เรามาฮอดเที่ยงเราก็บ่มีหยังเราก็เบ็ดใส่มะขามหวานๆก่อน ถ้าเรามาบ้านบ่ได้เราต้องกินมะขามหวานๆ หวานอีหลีท่านผู้ชม มะขาม มะขามในเถียงนาเราเองเนี่ย ตอนนี้ก็ได้มาฮอดเที่ยงแล้วท่านผู้ชมเพราะมาฮอดเที่ยงแล้วบ่เห็นไผอยู่ในเถียง สงสัยไปกลมันเบิดบรรยากาศ อันนี้ก็น้องป้าทางน้าบ่าวเพิ่นอยู่มีกาฝากมาให้ จกน้องไว้ พอได้ให้ลูกหลานตึกกิน ตัวนี้เป็นน้องน้อย อ่าสบายดี เป็นจะได้เอื้อยโกนมันนี่ หัวใหญ่อยู่บ่ยากอยู่บ่
ยากเลยเนาะ
ฮะ
ยากเลย
นี่ก็แม่เฮาเองนี่ มันได้เฮ็ดให้มันอยู่หน้านี่
สบายดี
คนยากอยู่บ่แม่อยู่หน้านี่
ยากโอ้ย
มีแต่ขุดเอาบ่
พุดคู่กกคู่หาก
โอ้อันนี้ก็พอนี่เพิ่นได้มาโกนมัน
สวัสดี
โอ้สบาย สวัสดีอย่างย่าสูบจับเลย
ยากยากคน
นี่เป็นสายน้ำที่ว่าโป้มขึ้นมาใส่มัน เพราะว่าคันบ่โป้มมันก็กลนบ่ได้กลนยาก คันโป้มน้ำมันไคแน่กลนง่ายแน่คือดินทางดง นี่ก็บ่เฒ่าใหญ่เป็นจะได้บ่เฒ่าเมื่อยอยู่บ่โกนมัน
โอ้ยเมื่อยนี่แล้วอดเอาอยากได้เงิน
นี่
<laughs>
ขนาดบ่เฒ่าแล้วยังบ่ได้อยู่เด้นี่
บ่ได้อยู่
นี่ก็นี่ก็แม่เฒ่าแม่เฒ่านี่ก็เป็นเมียของพ่อเฒ่าเป็นจะได้แม่เฒ่าง่ายอยู่บ่ขุดอยู่นี่นี่
ง่ายบนง่ายก็ง่าย
บ่ง่ายก็ง่ายเพิ่นว่าขุดอย่างเดียว
จะได้ฉัน
โอ้นี่แหละสวนมันก็สิมีบ่อนงามบ่อนขี้หลายบ่อนงามก็หัวใหญ่ก็สิหัวใหญ่ประมาณนี้แหละนี่หัวใหญ่นี่นี่ก็บ่อนงามบ่อนงามๆก็สิกลง่ายแน่นี่ก็สิบเอ็ดโมงขึ้นไปจักมีแนวกินจักบ่อยู่เทิงคันบ่มีแนวกินก็สิได้ลงหนองหลังจากขึ้นจากกลมันพอเพิ่นได้โป้มน้ำขึ้นใส่น้ำนองเฮานี่แหละสบายบ่ได้ตักโป้มขึ้นไปใส่บ่นี่
ฮะ
โป้มขึ้นไปใส่บ่
โอ้ไม่ใช่น้ำผมไม่ใช่
โอ้
โอ้ไม่ใช่
ป้าก็ล่าอยู่บ่น้องตัวนี้
หลายบ่ได้กินป้าสวายก็มีป้าปากก็มี
ตอนเช่
แซ่บบ่กินหมกหมูนี่
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
ตอนเพศนี่เฮ็ดหยังกินนี่
ลาบป้า
ลาบป้าโอ้ป้าได้มาจากจากไสแต่แต่แกงเฮานี่บ่
แม่นแล้ว
โอ้เฮ็ดลาบป้ากินเนาะลาบป้าพันกระปุ่นบ่
อืม
โอ้เฮ็ดแซ่บๆเด้อ
อืม
นี่เฮาก็สิได้มาเก็บผักกินกับลาบป้าผักปลอดสารพิษใส่แต่ขี้แบะขี้ไก่นี่ก็ครัวสีสิพันกระปุ่นนี่ก็ผักสิพันกระปุ่นมีหมึกถั่วผักในสวนนั่นแหละ
พ่อค้าสิบ้าได้ทายพอ
นี่เพิ่นมาอยู่กับย่าเพิ่นมีแต่เจียเจียกันเขาได้มาหากันแล้วก็ได้
เอา มาหากันแล้วก็เจียกันหักลานแพงลานแพงกับลานนี่
นี่ ลูกเอ้ย นี่ก็กระปูหินได้มาจากแกงคือใส่เพิ่นไปเยื่องขึ้นนี่เยื่องกระปูใกล้สิแล้วแล้วบ่
เออใกล้สิแล้วแล้ว
เออลาบป้าได้นี่เด้อท่านผู้ชมโอ้แต่กินอะไรบัดนี้มากินข้าวนำกันท่านผู้ชมมานี่
เด้อกินข้าว
กินข้าวนำกัน
ลาบป้า
ลาบป้าพันกระปุ่น
กินน้ำกัน
กินข้าวซุ่มแซ่วพันกระปุ่น
ผมแซ่พันกระปูนมาทุกคนที่พันกระปูน
แซ่บๆมื้อนี้พันกระปุ่น
เขาบอกเขา
โจ้มันก็ในบวง กระปุ่นอันนี้มันเนี่ยนี่
เบิดเป็นหน่อยยังบ่เผ็ดเนาะ แล้ว
มันอ่อน
อืม
อ่อน
แต่มาผิดกันไทย
อ่ะบัดนี้เนาะเฮาก็หลังจากกินข้าวกินน้ำอิหยังแล้วเฮาก็สิได้ปิดคลิปลงเพียงส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่